บอกเบอร์เฉยๆบอกเบอร์เฉยๆ โอเค
นี่
เกียรติรักษ์ครับผมเบอร์สามจากพรรคประชาชนครับ
อ๋อ พี่เป็นสมาชิกเองนะ อืม
อันนี้คือเป็นลงสมัครสอบจเป็นสมาชิกจังหวัด
อืมครับ
ใช่ใช่
หรือสจ
แล้วคนนึงเป็นหมอหมอธีรชาติหมอมุสาง
หมอจีรชาติ ครับ
ใช่ใช่เอ่อผมมาตั้งใจว่าอยากจะให้โทรศัพท์ของเราอ่ะ แจ้งปัญหาได้แล้วก็ส่งเข้าไปในระบบเลย นึกออกไหมฮะเหมือนเราส่งไลน์อย่างเงี้ยแจ้งปัญหาถนนถนนเป็นหลุมเป็นบ่อขยะล้นไฟไม่ดีน้ำไหลไม่แรงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พิกัดมาให้แล้วเราก็สามารถดูแลได้ทั่วถึง
เราจะส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาเข้ามาดูแล
ที่นี้ก็น้ำอย่างเดียว
น้ำน้ำไม่ดีเหนือน้ำไม่แรงดิ
น้ำไม่ดีสองสมัยอะ
น้ำไม่ดีเลย
สองสองสมัยนะ
มาหลายที่เลย
ครับ
โอเค
หลายที่ไง
แล้วมีการ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เกี่ยวกับนายกอบจนะ
อ่าเข้าใจเข้าใจ <laughs> น้ำแถวนี้ใช่ไหม
ครับ
โอเคเดี๋ยวนั่นแหละคือสิ่ง
ไหลแต่ตอนเย็น
เอาตอนเช้าไม่ไหล
เลยเลยไปเขาเย็น
ตอนเช้าไม่ไหลเลย
ไม่ไร
ไม่ได้หลับตาก็บอกว่าเย็นเลย
เฮ้ยพี่อยู่มานานยังเป็นอย่างนี้มากี่ปีแล้วพี่
หลายปี
นี่ว่าสองสมัยนายกอบตนายกอบตกี่สมัยอะ
น่าจะสี่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ใช่สี่แต่เป็นสองรอบอะ
อืม
มีอยู่สองสมัย
ครับผม
ที่ยังเป็นอยู่แบบเนี้ยนะ
อืม อันนี้ผมเกียรติรักษ์อยู่ในพื้นที่อันนี้ทุ่งรังหมู่สาม
ครับทุ่งรังหมู่สาม
อืม
ติดเขตมะขามเตี้ย
เห็นเขาเห็นบางครั้งแบบว่ามีปัญหาหรือมีอะไรกันตำรวจตำรวจเวลาจะมาก็จะตีกันระหว่างขุนทะเลกับการดิดใช่ไหม
ใช่
<laughs> จะมาแต่ละที่เนี่ย
อ่าตรงนี้ขุนทะเลดูแล
คนที่คุณจะได้ดูแล
ครับ
อืม โอเคครับพี่นะแล้วก็ในไลน์ตรงเนี้ย พี่แบบมีเรื่องใช่สแกนแล้วก็ร้องเรียนหรืออะไรพี่ฝากเอามาได้แล้วผมก็จะเอามารวบรวมเพราะว่ามีมีตั้งแต่หน้าปากทางอะผมเดินมานะ
สแกนสแกนได้ ครับ
เขาบอกว่าคลองอ่ะไม่มีใครมาลอกท่อน้ำมันท่วมปุ๊บก็ไม่มีใครมาลอกก็ปล่อยไว้อย่างนั้นเลย
ใช่ใช่ใช่ ถ้าถ้าเขตข้างนอกอะเขาเขาลอกกันหมดทุกปี
ใช่อ่าใช่แล้วผมก็แบบเฮ้ย
มีแต่เขตเนี้ยไม่รู้เป็นไร
แล้วพี่เชื่อไหมผมทำถนนเป็นหลุมเป็นบ่อเขาบอกว่าสุราษฎร์เนี่ยไม่มีถนนเป็นหลุมเป็นบ่อผมไม่จริงผมเจอนี่ผมไปทุ่งกง
เนี่ยเส้นเนี้ย
ใช่เส้นนี้ทั้งเส้นเลยผมถ่ายแล้ว
เป็นบ่อไม่เลย
ใช่เส้นนั้นน่ะทั้งเส้นเลยถึงก็เส้นเส้นข้างหน้าสายนี้ด้วย
เป็นหลุมเป็นบ่อใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวพี่ออกไปเดี๋ยวก็เจอ
เมื่อตอนนี้พี่ก็ได้ผมน้องก็ได้ผมสามสิบ
ไปเดี๋ยวเอ๊ะเอาเมื่อ
หืม
ผมสามสิบเอง <laughs> จริงจริงผมสามสิบผมไม่ได้โกหกคุณยายที่อยู่สวนตรงนั้นเขาอยู่มาสามสิบสองปีแล้วผมอายุน้อยกว่าสวนยายอีก
จริงเหรอ อืม
โอนมาโรงงานมาฟังก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่าแล้ววันที่หนึ่งกุมภาจะมีการเลือกตั้งแล้วก็เหมือนกับว่า นโยบายของหมออ่ะที่จะให้เกิดขึ้นคือเราสามารถยืมอุปกรณ์การแพทย์ได้เตียงผู้ป่วยเราสามารถไปยืมได้ที่รพสต
อืม
คือจะทำให้มันเป็นแบบนอกจากที่ว่าคนเราอ่ะมันมีทั้งสูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงอย่างผมเห็นน้องผมนึกออกเลยว่ามีนโยบายของหมออยู่เขาอยากให้เราเอาไปยืมแล้วเอามาใช้ได้แล้วพอถึงถึงถึงเวลาปุ๊บเราก็ค่อยเอาไปคืน นั่นแหละคือสิ่งที่ที่อยากให้มันเกิดขึ้นในจังหวัดสุราษฎร์ ทุกที่มีได้ สุราษฎร์ดีกว่านี้ได้ครับผม เนี่ย ผมไม่ได้บอกอะไรนะ
ครับ
คนขับรถแห่พ่อผม <laughs> กับแม่ผม ผมอะอยู่ในเรื่องอยากจะทำพัฒนาคุณภาพชีวิตให้มันดีขึ้นนะวันนี้ก็เลยลงมาพื้นที่นะพี่มีอะไรอยากจะบอกมีอะไรอยากจะฝากนี่ตรงนี้แอปไลน์อันนี้ TikTok เผื่อพี่อยากจะดูว่าวันหนึ่งเนี่ยผมไปทำอะไรมามั่งไปเจอคนแบบไหนมามั่ง <laughs> ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับโอเคครับ
ขอบคุณครับผม
ครับ
ครับ
สุราษฎร์เปลี่ยนแปลงได้ดีกว่านี้ครับผม
ได้นะนี่ก็ชอบพักอยู่ไหม
<laughs> ขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบคุณครับผม
ขอให้หา